มาในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าแหมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ยเห็นแล้วตกใจไหมคุณต้น
ก็ตกใจในระดับหนึ่งแต่ว่าทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่คาดการไว้
ครับ
เราก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ <laughs> ยังขึ้นไม่สุด
มือกำลังขึ้นเลยนะ
ครับ คือตอนนี้คือมันจะมี2ส่วนใช่ไหมฮะก็คือตรวจแบบ
ครับ
RT-PCR ที่ทางสบคเขารายงานตัวเลข
ครับ
แล้วก็ตรวจ ATK รวมกันแต่ละวันเนี่ยก็ 3-4 หมื่น
เรียกว่าทำสถิตินิวไฮนี่ทุกวัน
ครับ
โอ้โห
เวลาผม ตื่นเช้ามาเนี่ยเปิดมือถือจะมีข่าวฮะ
ครับ
เวลาขึ้นนิวไฮไม่อยากอ่านเลยไม่อยากอ่านเลยฮะ
โอ้โหเนี่ย คือแต่ว่าต้องย้ำงี้นะท่านผู้ชมครับว่าจริงๆหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าตัวเลขเพิ่มสูงแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้กังวลหลายประเทศเนี่ยถึงขนาดผ่อนคลายเลยนะ
ครับ
เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยหนักตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เพิ่มสูงจนน่าตกใจ
ครับ
ของไทยเราเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้สมมุติว่าก่อนหน้าที่จะมีการฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะป่วยสักหมื่นเศษๆ
ครับ
20,000 แต่มีผู้เสียชีวิต200กว่า ตอนนี้บางวันเนี่ยรวมกันเนี่ยทั้ง RT-PCR กับ ATK เนี่ยขึ้น 3-4 หมื่นแต่ผู้เสียชีวิตก็อยู่ 20 30 อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เพิ่มสูงเพราะประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยเริ่มทำงาน
ครับ
นะเพราะฉะนั้น โดยคนส่วนใหญ่เกิน 80% นะท่านผู้ชมที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว
ครับ
ต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะ
ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยในเรื่องของวัคซีน
ครับ
และก็การดูแลสุขภาพร่างกายนะครับอันนี้สำคัญนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับก็อยากให้มันถึงจุดสูงสุดให้ไวจะได้ขาลงสักทีนะครับแน่นอนนะครับสถานการณ์โควิดณตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทาง กระทรวงสาธารณสุขก็มีการประกาศปรับระดับการเตือนภัยโควิด
ครับ
นะครับจากระดับ3ตอนนี้ไประดับ4แล้วนะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับ
ครับ
โดยทาง คุณนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรนะครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเรามีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับจากการประเมินแล้วก็เลยมีการปรับระดับการเตือนภัยเป็นระดับ4นะครับซึ่ง มาตรการสำคัญนะครับในเรื่องของการเตือนภัยระดับ4โควิดเนี่ยก็คือขอให้งด การรวมกลุ่มนะครับปาร์ตี้สังสรรค์
ไม่ได้เลย
กินข้าวร่วมกันเนี่ย คือเขาไม่ได้ห้ามนะฮะแต่
ครับ
ขอความร่วมมือให้งด ให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงนะ
ครับ
การพบปะสังสรรค์กันต่างๆเนี่ย
ใช่ คือเพื่อนร่วมงานกันในโรงงานในสถานที่ทำงานเนี่ยมื้อเที่ยงก็ควรจะแยกๆกันก่อนด้วยซ้ำไปนะ
ใช่นะครับหรือว่านั่งก็นั่งกันห่างๆเนาะ
นะครับ ครับ
อย่างน้อย2เมตรข้าวคนละจาน
ครับ
จะคุยกันไปก็2เมตรเป็นอย่างน้อยอันนี้ก็ยังพอ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากโอไมครอนมันติดกันง่ายกว่าเดิมนะครับและแน่นอนนะครับการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยก็ขอให้ชะลอหรือว่างดเว้นไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
เดินทางเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงที่มีการนำเชื้อเนี่ยข้ามกันไปข้ามกันมาไปที่นู่นที่นี่เนี่ย
ใช่
แล้วรวมถึงสถานที่แออัด กิจกรรมบางอย่าง ถ้าช่วงนี้เลื่อนได้งดได้เลี่ยงได้ก็ขอความร่วมมือนะครับให้งดเว้นไปก่อน
ใช่ ครับ